เรื่องของการปลูกโกโก้ต่อนะ คนที่ต้องการที่จะปลูกโกโก้นะครับ ง่ายๆ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายนะครับ ต้นไม้ โกโก้คือต้นไม้ ต้นไม้ที่ การปลูกก็ต้องลงดิน งั้นต้องเตรียมพื้นที่นะครับ เตรียมพื้นที่ เตรียมยังไง ไอ้พื้นที่ของท่านอาจจะมีสูงมีต่ำ มีต้นไม้อยู่มาก อยู่น้อย ในพื้นที่บริเวณบ้าน หรือว่าในไร่ที่ปล่อยรกร้างว่างเปล่า หรือปลูกพืชอื่นอยู่แล้วเนี่ย นะครับ ก็เตรียมพื้นที่หาช่องให้เขาลงหน่อย ถ้าปลูกอยู่กับแซมกับพืชอื่นนะ จะปลูกแซมพืชอื่นเนี่ย หาช่องให้เขาลงหน่อยนะก็ขุดหลุมไปประมาณ สามสิบ ห้าสิบ สามสิบถึงห้าสิบ เซนนะครับ ทั้งลึกทั้งกว้าง อ่ะ แล้วก็เคล้าดิน ให้เข้ากับปุ๋ย หรือว่าใส่ปุ๋ยคอกรองพื้นนะครับ ความลึกก็อยู่ประมาณ ห้าสิบ เซนนะ ก็รองพื้นหน่อยเพื่อรองรับรากของโกโก้ที่จะออก เตรียมพื้นดินเสร็จนะ ไม่ต้องไปเตรียมอะไรมากมาย แค่เจาะแล้วก็ หาช่องให้มันลงนะครับ ไม่ต้องไปลงทุนปรับดินสวยหรือมันอยู่ในป่าอยู่แล้ว อยู่ในร่มของต้นไม้อื่นอยู่แล้วยิ่งดี แต่ถ้าเป็นที่แจ้งนะครับ ที่แจ้งโล่งแจ้งเนี่ยก็อ่ะโอเคจะยกร่องจะปรับดินจะยังไงก็ตามอัธยาศัย แต่ก็ต้นไม้ก็คือต้นไม้ลงดินแล้วก็เจริญเติบโตนะครับ อันที่สองนะ วางระบบน้ำไป เป็นเมนท่อเมนเนี่ยเป็นเอสลอน เอสลอนอาจจะเป็นสีเขียวสีเทาสีดำอะไรก็แล้วแต่ท่านนะครับ ส่วนที่ลากไปถึงโคนของโกโก้ที่จะปลูกแต่ละหลุมเนี่ยก็ให้เป็น พี อี ประหยัดนะครับ เพื่อซึ่งประหยัดงบแล้วก็เป็นระบบน้ำหยด ประหยัดน้ำด้วยประหยัดงบด้วย ก็ลากไปนะครับ ไปต่อหัวหัวเหวี่ยงเล็กๆ หรือหัวน้ำหยดนะครับ ที่มีปริมาณ หนึ่งชั่วโมงต่อลิตรอะไรของประมาณนี้ก็ คุณก็ติดตั้งไป อันนั้นวางระบบน้ำเสร็จเรียบร้อย ทำไงต่อครับ คุณก็โอนเงินนะครับ ติดต่อโอนเงิน ขอหมายเลขบัญชีจากฝ่ายส่งเสริมในจังหวัดนั้นๆนะครับ โอนเงินเข้าบริษัท ไม่โอนเงินเข้าฝ่ายส่งเสริมนะ โอนเงินเข้าบริษัท บริษัท แล้วก็แนบสลิปให้ฝ่ายส่งเสริมด้วย ฝ่ายส่งเสริมก็จะส่งสลิปให้บริษัทออกสัญญาครับ ออกสัญญา มี ต้นพันธุ์ มีปุ๋ย มีฮอร์โมนนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่จะส่งถึงท่าน หกพันห้าร้อย ต่อไร่นะครับ หกพันห้าร้อย ต่อไร่ เอาไปพักไว้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ เพื่อปรับอุณหภูมิ ปรับภูมิอากาศ สภาพอากาศนิดนึง จากนั้นนะครับก็ลงหลุมนะขุดหลุมเสร็จเรียบร้อย ตัดถุง ตัดรากที่โคน ถ้ามันที่ก้นถุงถ้ามันขดนะครับ เป็นรากแก้วที่ขด ก็ตัดออก แล้วก็ลงหลุมกลบนะครับ เอาดินปากหลุมกลบ หรือดินที่เคล้าอยู่กลบเสร็จแล้วเอาดินปากหลุมกลบ แล้วก็กดเบาๆ แล้วก็ไม้ปักนะครับ พอไม้ปักแล้วก็ทำร่ม ถ้าอยู่กลางแจ้งทำร่ม ถ้าอาศัยคนอื่นอยู่ให้ ปักไม้ปักไม้อย่างเดียว แต่ให้ดูแมลงหน่อยนะครับพอพอหลังจากปลูกแล้วเขาก็เริ่มที่จะรัดยอดเนี่ยให้ดูแมลงหน่อยนะครับมีทั้งเชื้อรา มีทั้งหนอนกินใบ มีทั้งแมลงกินใบนะครับก็ดูดูหน่อยใช้ สารเคมีชนิดที่ไล่แมลงก็ได้หรือท่านมีสาร ธรรมชาติที่ไล่แมลงอยู่ก็ฉีดไปเลยครับแล้วก็ฮอร์โมนที่บริษัทแถมให้นั่นก็สามารถฉีดได้ในการไล่แมลงและช่วยยับยั้งการเกิดโรคของ โกโก้นะครับแค่นี้เองครับจบก็รดน้ำไปดูแลไปให้มันเจริญเติบโตเพียงสองปีผ่านไปท่านก็สามารถเก็บลูกขายได้ก็มีรายได้เป็นเดือนได้นะครับโอเคครับวันนี้ อี พี นี้ว่ากันถึงเรื่องการปลูกโกโก้ครับ